เฮ้ย หรือ ว่า เฮ้ย เฮ้ยไอ้เชี่ย What the fuck ของฟรีที่พักเจ้าเลยอ่ะ ไอ้สัตว์เย็ดแค่ ของฟรีโรเบโตบักโจ เฮ้ย โอ้โห ดีนะอัดคลิปไว้ โอ้โห ดีนะอัดคลิปไว้ครับผม เย็ดเคอิตาลี1994โอ้ย มีฟรีอีกหนึ่งใบว่ะ ไปเลย ไม่มีอะไรแล้ว โอเค เฮ้ยเชี่ย โอ้โห ของฟรีโรเบโตบักโจ เหลืออีกตั้ง2ใบไป โอ้ใครก็ไม่รู้ครับ skip เลย อุ้ยได้บักโจ้แล้ววะ โอ้โห มาลุ้นหน่อยดานี่โอโม ขาวสะอาด ลุยดิอาส ถือว่าใช้ได้นะจ๊ะ ใครจะเอาอะไรก็เอาไปครับผม แต่ว่าผมได้ บักโจ้ของฟรีครับผมเย็ดเข้